안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของ LISA กันนะครับ เริ่มกันเลยกับเรื่องแรกนะครับ นั่นก็คือเรื่องปังๆนั่นเองนะครับของ LISA กับยอดติดตาม ไอ จี กันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้นะครับยอด follow LISA ขยับขึ้นมาเป็น เก้าสิบห้าจุดแปด ล้าน followers เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพื่อใครเนี่ย ไอ จี ยังไม่ได้มีการอัปเดตหรือว่า refresh ของ LISA แล้วยังเป็นยอดเก่าอยู่นะครับ ช่วงนี้เนี่ย ไอ จี LISA ค่อนข้างจะติดเงาเลยทุกคน บางทีเนี่ยขยับขึ้นมาแล้ว refresh อีกทีหนึ่งตกลงไปนะคะ ขยับขึ้นมาแล้วก็ตกลงไป refresh ใหม่เนี่ยก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากนะครับ ล่าสุดเนี่ยยอดขึ้นมาเป็น เก้าสิบห้าจุดแปด ล้านแล้ว ถ้าของใครยังเห็นเป็นยอดเดิมอยู่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดจุดหก เนี่ย เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ กลับเข้าไปดูใหม่ก็จะเห็นว่ายอดของ LISA เพิ่มขึ้นมาจริงๆ ส่วนเรื่อง ไอ จี ติดเงาของ LISA เนี่ยถือได้ว่าเจอบ่อยมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรต่อให้เงาจะแค้นขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าความปังของ LISA เนี่ยเกินต้านไปแล้วนะครับ ล่าสุดนี้ก็คือ เก้าสิบห้าจุดแปด ล้าน followers ไปเป็นที่เรียบร้อย ใกล้จะ เก้าสิบหก ล้านแล้วเหลืออีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ภายในเดือนนี้เนี่ยมาถึงก่อนวันสิ้นเดือนแน่นอนนะครับ กับยอด เก้าสิบหก ล้าน followers ยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เป็นการอัปเดตที่ดีมากเลยนะก็คือ LISA เนี่ยเขาตกแฟนเกิร์ลได้นะครับ เป็นคนดังซะด้วยนั่นก็คืออินฟลูเอนเซอร์นะครับ แล้วก็เจ้าของแบรนด์นั่นเอง นั่นก็คือโรมี่นั่นเองนะครับ สาวสวยสุดปังนะครับ ยอด follow เนี่ย หนึ่งจุดห้า ล้านกันเลยทีเดียว เป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นทั้งเจ้าของแบรนด์นะครับ แบรนด์เครื่องประดับต่างๆ กระโปรงกระเป๋าเอ่ยแบรนด์เนี่ยมีสินค้าสวยๆ มากเลยนะครับทุกคน ล่าสุดนี้เนี่ยเขาเพิ่งลงคลิปนะครับ ไปดู LISA ที่คอนเสิร์ตนั่นเอง เปิดเพลง Money อยู่ในรถนะครับ แบบ drop some money แล้วก็เต้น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 รู้เลยนะครับว่าแบบนี้เนี่ยเมนใคร เปิด Money เต้นในรถปุ๊บ แป๊บหนึ่งเนี่ยฟลุปเลยนะครับทุกคนวาร์ปไปอยู่ในคอนเสิร์ตแล้วก็ไปเต้นกับ LISA ในคอนเสิร์ตด้วย Enjoy คอนเสิร์ตสุดๆนะครับ อยู่บนที่นั่งแล้วก็กำลังดูโชว์ของ LISA Drop Some Money กันอยู่เลย ประกาศให้โลกรู้ไปเลยนะครับว่าเมน LISA ของจริง นี่เลยนะครับเมน LISA เนี่ยเขาเก๋เขาเลิศกันทุกๆ คนเลยจริงๆ คนนี้ก็สายแฟชั่นเลย แล้วก็แต่งตัวเก่งนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยมีแบรนด์เป็นของตัวเอง และก็ปลื้ม LISA มากๆ ไปคอนเสิร์ตครั้งนี้เพื่อ LISA คนเดียวจริง ๆ เลยนะครับ Drop Some Money ตั้งแต่อยู่ที่บ้านเตรียมตัวไปขึ้นรถแล้วไป Drop Some Money พร้อมกันกับ LISA ต่อที่โน่นแถมยังเต้นเอาสนุกเอามันมากๆเลยนะครับ โชว์ของ LISA เนี่ยเขาเรียกแขกให้ลุกขึ้นมาเต้น ให้ลุกขึ้นมาจอยได้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเลยจริง ๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาวนะครับที่โดน LISA ตกไปแล้ว เชื่อเลยว่าโดนตกเพราะว่าทั้งความสามารถในการร้องเพลงการเต้นการแรปนะครับเพลงปังๆของ LISA แล้วก็โดน LISA ตกเพราะว่าความแฟชั่นด้วยแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็แวะมาแชร์มาอัปเดตเรื่องราวของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง